ว่าเขานี่
เบิ่งก่อน
เขามาเอาข้าวเจ้า
โดยนี่ยังหน่อยหนึ่งจะกินแบบได้นี่
ไปเมื่อวานนี่นะ
โดยไปบ้านตะผักหั่นแหละ
เอาแล้ววานนี่
โอ้ยคอยบอกเอาละเอาว่าจงให้ไล่ๆดีกว่าอันนี้เขายังไม่ทันกินกันหมดไป
แม่นบ่เอ้ยพรแม่นความจริงบ่นี่น่ะ
โอ้เวนข้าวถูกพอนี่เจ้าไปซื้อ
ฮะ บ่ได้มีผู้เผาเฮือนบ่
บ่คอยปะหู
ไปป้าเฮือน
จนเข้าชะชายพอมันเขาเอาออกพี่จักผู้ใดมาเอาเขาคอยทำไพ่มาเอาเขา
บ่ได้แม่นบ่พวกอยู่นามาเอา
บ่จักคอยไปเพราะว่าบ่จักคอยถามเธอเอง
ป่ะบ้าน้อยไปอีก
เจ้าว่าพวกอยู่นามาเอาไปจัก
เออ มาเอาเถอะแปลงดีๆแล้วกว่าเห็ดก็ยกแยกผม
เขาเฮียเลยบ่
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ่อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้บ่จ่อยก็ได้มาเฮือน เอื้อยน้องลอยสาวพรวิไลพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาถามหลังจากเพิ่นเดือดกับเบานุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาหาทาง สาวพรวิไลคือเก่าพี่น้องเอ้ยจังไรกลับไปพบพ่อน้ำกันเลยพี่น้องบ่สักษาเสียเวลาฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องอะไรกับบุคามโฆษณาเนาะซองหมอจอย Channel ได้ก็เป็นกำลังใจให้หมอจอยมาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยพี่น้อง
ไป
ห้อย
สบายดี
ไปนำ
สบายดี
บายดี
โดย
ห้อยคือเตียงเอาขึ้นมายังนี่นะ
อาขึ้นมายาเล็กน้อยพัน
โอ
เออ้ เอาลงหลุมเลยเขาเจ้าพันบ่
โดย
เอออืมอืมอืม
เนี่ยเด็กน้อยพันแล้ววะ
เออ
โอ้อาฮะล่ะ
ไผจะนอนนะนี่นะ
เราอยากนอนเลยไปเช้านี่
เฮ้น่ะผู้นอน อยากนอนบอกคือว่าในไรอันนี้ฮะ
เลยไม่เอาไปไหนลูกไปไหนล่ะมา
อืม
อืม
ไว้ลูก
ไปบ้านทวดทางไหนบ้านทวด
พูดทางพูด
อ่ะ
เออแล้วไผไปนำสะบัน
อายค่ะแหละ
เอา ไก่
สโลนะไปนำ
โดย
เออหากะไปมื้อนี้บ่
เจะตกไก่อยู่ไก่อะไรอะไรอะไรไก่ลูกไปไหนไปไหนปองไก่แห้งอยู่
โอ้แต่เพิ่มก็คือจนขาดเบิดอ่ะนะฮะ
แล้วเอาเพิ่มเข้ามาได้ใช้นั่นนะ
ปมเขาหายเหียนหันแหละ
เอ อ
ไหวมากูบ่ให้บ่ดิ
อืม
โอ้
เดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหนสมิงในขนาดชอบเปิดมังใหญ่
อืม
เฮ้ย
พร้อมจาก
สวัสดี
เฮิมจื
เกี่ยวแล้วได้ข่าวนะ
คือว่า
ยังทันซุก
ยังมาทันชุกอีก
โดย
แทงเรียนจ้ะ
ชุมเจ้าใช้ข้าวหยังอะนะ
เขาผัดสิบเอ็ด
เอ
อ๋อ
อเขาใช้ข้าวกลางหน้านู่นมานู่นเนาะ
อืม
หน้านู่นมานั่นต้องใช้ข้าวหลอ
มันมีเขาดอ
ฮะ
มันมีเขาดอใช่
เอ้าบ่ได้ขอกระปลูกนำเขาเจ้าบ่แต่ละปี
บอบ่ได้ขอ
เออ
นี่มาดิ
แต่ละปีเราถ้าเราใช้ข้าวอัน
เดือไก่
ข้าวกลางนี่มันก็สินานได้กินเนาะเพราะเราข้าวเราบ่เพียงพอ
แมน สินานได้กินในอันนั้นนะ
มีคนเกี่ยวแล้วบ่ซะทางนา
ไหนดิ
ยังบ่ทันมี
ไหนดิ
ยังบ่มีบ่
บ่ได้เกี่ยวหมดทางนาคอย
แม่บอก
เอ
อืม
อ
เขายังเด็ก
ไล่ไล่ยังแน่ไปต้อนน้องเมื่อวานนี่
บ่ได้ก็จิรอเขาไปขุดจิรอแน่ครัวกินอยู่พุ
เจ้าไปขุดจิโร่
โดย
เออ เจ้าไปขุดจิโร่แล้วย่างไปพุ่นเลยขุดรอไปบ่
ตัวไก่
โดย
ก็
อ๋อขุดจิโร่รอไปแต่ไปอัน อ่า มันใกล้รถเลยย่างไปเลย
โอ้โอเค
โดย
จักโมงมาฮอดพี่บัด
ห้าโมง
ห้าโมง
โดย
ป๊อ
ตอนเช้าไปแต่จังโมงนะ
ด
ตอนเช้าไปแต่เช้าเช้าแต่ฉุกเขาโพ
เออชุกเข่าเดี๋ยวไปเลย
นี่ตาเต็ม
โดย
ไปเมื่อทุกคนบ่ลูกเจ้านะ
อืม
ไปหมดทุกคนจนคอยโอมกว่าโอ้ให้เมาเราจะรอเต็มถุงยางให้เมื่อวานนี้หลายๆหลายๆหลายๆ
อ๋อ
ไปเห็นบ่เล่าวนะจิรอให้บ่เล่าวเลย
ชอบ โดย
บ่ได้ให้น้องครับ
วอแล้วคอยคั่วกินแล้วคุยนึงตอนเช้า
อ๋อขั่วกินอยู่บ้านน้องกันบ่
โดย
อ๋อ
เอาอันนั้นลูก
นั่งเดี๋ยวนี้เฮ้ย คือว่ารถต่ำไปเฮ็ดอะไรจังรถต่ำนะฮะ
เอ้ามันเลนใช้รถนี่ตำมันนี่
แล่นใช้รถเขา
อื้อ
ใครยกแข่งหมอหัก
นี่ นี่ได้แข่งหมหัก
อืม
เออ
น่าเห็นไหมคะ
อืม
ไปเอาลูก
อืมอืมอืม
เกิดอะไร
ได้ยังน้องเอายังให้จ้ะ
ได้เชื่อนี่ให้
อา
อ๋อน้องเอาเอาเสื้อเอายังให้นี่บ่
โดย
เสื้อเขาเจ้าบ่ให้นี่
วอนี่เชื่อแต่หึงเลยเขาซื้อ
จะเอาให้ลาวอันนี้
อ๋อ
นี่
เฉพาะน้ำเจ้าหันบ่
โดย
จักโตเราให้น่ะ
คนหนึงนั่นแหละคน
มาเสื้อให้พื้นหนึง
โดย
แล้วกับยังอีก
สิ้นชโบของโบแพบ
เออ พวกชิ้นพวกจบูพวกแพบบ่
โดย
ขนมเราก็ให้อยู่บ่
วอขนมบ่เห็น
เรากินหมดแล้วท่าน
บ่เห็นบ่ ขนมญาติเรากินบ่ได้เนาะอืม
เรากินหมดแล้ว
ไปบ้านพระเขายังน้อยหนึ่งเพราะว่าโอ้โหทะเลไปเอาเขาเมื่อเอาเขา
เออ
เอาไว้ให้ในกว่าจักไทยเมื่อเอาเขาในบ้านจนเขาบอกอ๋อ
ไผน่ะ มาเอาข้าวเจ้านี้
คอยที่กินไปช่างเด็กบ่อุ่นนี่หมดเขาแล้วได้ว่า
เขา
ใช้อะน่ะข้าวอยู่ใช้น่ะ
โอ้เขายังน้อยหนึ่งคอย
เอ้าทางว่าให้เบิ่งเบิ่งก่อน
ไปบ้านตะพะหมดเขานี่
เขามาเอาข้าวเจ้า
โดยนี่ยังหน่อยหนึ่งจะกินแบบได้นี่
ไปเมื่อวานนี่นะ
โดยไปบ้านตะพะหั่นแหละ
เอาแล้ววานนี่
โอ้ยคอยบอกเอาละเอาว่าจงให้ไล่ๆดีกว่าอันนี้ เขายังมาทันกินจนหมดไป
แม่นบ่เอ้ยพรแม่นความจริงบ่นี่
โอ้แม่นข้าวถูกพอนี่เจ้าไปซื้อ
ฮะ บ่ได้มีผู้เผาเฮือนบ่
บ่คอยปะหือ
ไปป้าเฮือน
จนเขาชะชายบอมมันเขาเอาออกพี่.
จักผู้ใดมาเอาเขาคอยทำไพ่มาเอาเขา
บ่ได้แม่นบ่พวกอยู่นามาเอา
บ่จักคอยไปเพราะว่าบ่จักคอยถามเธอเลย
ป่ะบ้าน้อยไปอีก
เจ้าว่าพวกอยู่นามาเอาไปจัก
เออ มาเอาเถอะแปลงดีๆแล้วกว่าเห็ดก็ยกแยกผม
เขาเฮียเลยบ่
อือเฮียฉะฉายแบบคนเล็กน้อยเอา
เอ อ
โอ้ย
เอาให้กะตะ
เราว่า จะกินไปยังบ่นี่เขา ไปเบิ่งเขาเปล่าไปร้านตะปะมือหนึ่งเขาจนฉะฉาย
อื
มี
ม
โอ้
คนมาเอาเข้า
แล้วเจ้าบ่ให้ลูกเจ้าเผาเฮือนเนี่ยผู้ใดผู้หนึ่ง
ว้าวลูกคอยไป
บ่ต้องให้ไปเบิดเด้อบัด
มันก็บ่ได้กินแล้ว
เขาก็ละเอาจงไว้ฮะพี่ไปภูอยู่หนาค่ะดิ
เออ
จงไว้ให้ลูกคอยนะกว่าเฮ้ยจะสองสามครั้งไม่เอาจนอยากตับทิ้งกระสอบห้องยาเขา
บอกฟังอีก
อืม
บ่ว่าแล้ว
บ่ว่าดอกเฮ้ยแปลงดีๆกว่าไก่คุณเจาะเขาพี่ตายก็ดิ
มี
นางลอยเอาเขียดให้บ่เมื่อวาน
โดย
อืม
ตอบไม่ใช่ไม่ใช่ป่ะ
คือได้ยินข่าวอะ คือว่าเห็นในคลิปว่าอยากกินกบ
ไม่ใช่
เขาจะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวฟังดอก
กินกบอีลี่นะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งไปหากบฮอดพุ้น
ฟังมาจะไม่อีบอกว่านั่นนะกะเอาเนื้อกะโฮมก็ได้เป็นคือ
เดี๋ยว ให้พัวนางลอยไปเยื่องให้กบเขาจะกินกบ
เออเยื่องก็เราขายเบิดแหละเนาะ
เราขายหมด
เออ
อ่า
เอ้ยอ๋อหลักเราก็ลูกแล้วนะลูก
เมื่อคืนนี่ก็ไล่หาขายเบิดคือเก่า
เสี่ยว
ว่ะ
ดิเตะนี่
เจ้า
แล้วเจ้าได้เจ้าเห็นผัวเราอยู่บ่
เห็นโยมพี่ไป
เนี่ยเจ้าบอกเราอยู่บ่
เราไปพี่ตายพี่กูเรือนในกู
เรามาพี่บ่เดี๋ยวนี้
โดย
เราเข้ามาเด่นน้ำนี่บ่
โดย
เออ ไอ้เกิ่งมาพี่ได้ว่าเมียว่าจะไปเกี่ยวข้าว
บ่เราไปกินทานพี
มื้อนี้ไหน
เขาบ่ได้ปองเขาปองวันเสาร์เดือนนี้คอยให้อยากลูกเขาบ่ได้ไป
เรา
อื
เขา
เราบอกเขาว่าเรามากินทาน
ม เออ มากินทานเมียเข้าใจว่ามื้อนี้น่ะไปเกี่ยวเขาวันเสาร์พุ่นผัวสิมาน่ะเมียเว้าน่ะ
อื้อไปไป เกี่ยวเสา
อืม
ผัวเราว่า
แต่เรามาเฮงเราเฮงมาก่อนมาแต่มื้อนี้
อืม
ผัวเราว่าไปนอนนำอันนั้นแม่เพิ่งเด้อคอยไปนอนอันนี้เผาผีโอ้ยก็มาคอย
ผัวน่ะสิบ่ยอมเมื่อ
บ่ได้มา
ให้ให้เจ้าน่ะเมื่อนอนน้ำน้องลอย
เดี๋ยวเขาบ่ได้มาดอก
โอ
เขาอยากรู้
้แต่เบิ่งไอ้เกิ่งสิบ่ยอมสิบ่ยอมกลับอีกนะ
ไปไหนอะล่ะ โกเตียลูกเอาไปหน้าล่ะไปไหนกันค่ะไปไหนกัน
อืม
เดือดอีกแล้วอันนี้ช่างว่าแท้อัน
ไปไหนกัน ตะโกไปไหนล่ะ
ไอ้เกิ่งบ่ยอมกลับแล้ว
ไปไหนลูก
ไปตัวเมียว่าไปเกี่ยวข้าวแต่สิบ่ยอมกลับเด้อันนี้นะ
ไปไหนล่ะ
พี่ก็
รอลุงอ่ะไปไหนลูก
อืม
ต้องไป
ยังหนาวบ่ คือตุ้มผม
ไปไหนล่ะ
เมื่อน้ำข่อยเด้อผู้หนึ่งเด้อผู้ใดสิเมื่อน่ะ
มันลินขนาด
ฮะคนนี้บ่หมอนี่บ่
มันลินรถเทปบ่เพิ่งเมื่อวานหมดมือหมดเวทเกือบตลอดตับมาไปลินตามทาง
อืม เออ ระวังแล้วออกไปทางใหญ่
เฮ้ย อืม
มันทางเส้นดักได้ตัวนั้นน่ะ
อืมรถ
รถลายได้หมอได้เมื่อหมอขาวบ่หมอขาวบ่คือ
ลูก ลูก
เออว่าข้าวมึงอ่ะ
หมอแป้ง เอาหมอแป้งนี่แหละมันจงกี่ขับรถเป็นไวเนี่ยมันใหญ่แหละเมื่อขับรถไทยเป็นไวหรอกแบบ
สมิงแห่งขนาดเอ้ยกินข้าวโลกอันนี้แห่งอุ้ย
อืม เออ เรามาเฮิงเติบบ่เรามานี่ไอ้กึ่ง
เพิ่งเติบ
อื ม มาโลนเติบเนาะแล้วมาบอกให้เจ้าเมื่อนอนน้ำนั่งร้อย
โดย
แล้วเพิ่นสินอนจนฮอดนั่นเข้าไปปงพีปงหยังเรียบร้อยแล้วจังสิกลับพุ้น
โดย
เออ
เป็นอย่างนั้น
อะลูก
อืมอืมอย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้ เออ เจ้ามาโลดเห็นปืดผ้าปืดหยังออกรถ
โดย
เห็นเขาเอาเข้าไปดิหากถามบ่ได้ถามบ่คนเทือนไก่
เขาเอา
โอ้ยถามแล้วเขาว่าบ่จักได้คอยมันสิเข้าเฮือนเขาว่า
อืม อืมอืมอยากกินน้ำนะกินน้ำไปจัง
อืมมันกลิดนะมันมากินนะ
มาพี่ไหม มาพี่มานั่งลุงพี่มาพี่
อืม
มา
อืม
มาได้ไหม
กลู
มาพี่อืมช่างเฮ็ดแต่เข้าวน้อยๆกัน
อืมเขาหัน
เอาไปของกัน
บ่มื้อนั้นมื้อนั้นยังหลายเติบบ่ยังหลายเติบบ่หลังจากบ่ลาวซื้อมาให้
เขา เขากระสอบน้อยหม้อกระสอบน้อย
กระสอบน้อย
โดย
เต็มบ่กระสอบนะ
อืม
มันได้เต็มไปครึ่ง
โอ
อ๋อ
้
มันได้เต็มชอบเต็มชอบน้อยโหมันหมดเนาะมัน
อืม
แบบว่าครึ่งหนึงแหละครับ ไปตักเอาเรือน้อยเดียวบัดนี้
โดย
อืม
เจ้าก็บ่ผากไว้นำเขาก่อนก่อนสิไป
บัดนี้
แต่ว่าสิพาเอ็นเกินเองเอาไว้
คิดว่าบ่มีคนสิมาเอาเนาะ
เออใครสิมาเอากังเวนใครสิจัก ลูกคอยคอยว่าไปเอาลูก
อืม
ลูกอยู่พุ่นพัวหันเป็นบ้าแห้งเลยเขาบอกลูก
เดี๋ยวนี้บ่
ลูกหันไปลักเขากินเขาคน
ลูกเจ้านะ
โดยเขาว่า
ไปลักกินข้าวคนอีก
ยานเขาตีลูกคอยตายเขาไปทอดลูกคอย
เดี๋ยวเจ้าสิไปเอาบ่บัด
ไปเอามาหันไปแล้วคอย
เป็นในนั้นจังหมอหันไปเจ้า
ให้ลูกไปเอาลูกอยู่นาน
อ๋อให้หมอนั่น
ให้ตกตรงนี้ไป
ให้หมอใหญ่หันบ่หมออันหมอใด
บอกบอกปอก
ให้ผู้นั้นไปเอา
โดย
เดี๋ยวเราสิมานำบ่สบัด
เรามาให้เรามาเรายาวเราอยากเขาเราไปลักกินเขาคนทั่วบ้านเขาเว้าแนวนั้นซะ
อืม
โอ้เฮือนไผก็ขึ้นรถ
โดย
เออ
เจ้าต้องไปเอาลูกเจ้าได้ฉัน
จักหน่อยเขาตีได้เนาะ
อืม
พะโยมมอนเขาว่าโอ้
ปล่อยไปเลย
มันหิวแล้วมันบ่มีนะกินมันก็ไปรักแหละพอแต่บ่ได้เบิ่งเลย
ลูกเขา มันหิวข้าว บ่ได้เบิ่งเบิ่งบ่กลมแล้วมันเป็นบ้าเขาเว้าแนวนั้นซะ
เป็นว่าแห้งแล้ว
เป็นบ้าแฮงจนปะลูกเขาว่าผู้บ้านมาไปเอาเด้อลูกเจ้าเด้อ
อืม เพราะว่านช่างบ่
เขาฟัง ผู้เพื่อนผู้บ้านนั้นนั้น
โอ้
เพิ่นติดต่อกันนั่นแหละ
โดย
ผู้บ้านเพิ่นก็เลยบอก
อืมเพิ่น
เจ้าก็ไปเอามาลูกเจ้า
เพิ่นแนะนำให้เจ้า อ่า
ไปเอาขอกมาหันไปเลยให้เตอให้
แล้วไปแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ให้พัวนางลอยไปเอาแล้วพัวมานางลอยว่าโอ๊ยมาหันไปอีกตอนแล้วเราปบแถวป่าให้กับเบิ่งลูกว่าโอ
ให้ไอ้เกิ้งไป้เอาก็บ่ยอมไป
บ่ไปบ่
มายังอะน่ะกอกยาไผอะน่ะ
เขาอยากคอยนี่แหละอยู่ซ่
อ้าวเจ้าก็เจ้าก็สูบฮอดยาเพิ่นบ่เออเป็นความนั่งลอยเว้าอยู่ให้ลองจูดเบิ่งอยู่หะลองจูดให้เบิ่งอยู่จักบะสูบให้เบิ่งอยู่จักบะเอาเพราะว่าข้อยได้ยินแต่นั่งลอยเว้า
อะ จังหาล่ะ
อ่า ว่าสูบยาเนาะก็เลยว่าอยากเห็นน้องเบิ่งเป็นหยังคือว่าจะพากันสูบยา ฮะ
คอยอยากสูบอยู่ม่วนเขาเคยสูบแต่เป็น
มันเครียดบ่
เครียดบ่
โดย
คันได้
เคยเคยสูบแต่เป็นชาวพุ่นบ่
โอ้แต่เหียนเต้ห้องปสาม
อ๋อ
แต่ปสี่เคยสูบยาเลยเลย
เจ้าในเข้าโรงเรียนอยู่บ่ซะ
เขาโรงเรียนแล้วเขาก็เป็นแล้วก็
เข้าเข้าบ่เป็น
โดย
เข้าไปเล่นซื่อบ่
โอ้
โอ้ย
เอ้าคือได้ขึ้นห้องนำหมู่ซะ
ได้ขึ้นห้องเขาขึ้นเลยเลย
เอ้าหมู่นั่นก็เฮ็ดอีกบัดนี้ควันมันกุ้มอีก
พระยี่สอนลูกดูด่า
เออ
คอยออกปสี่แล้วคอยว่าจักแล้วคอยลืมแล้วเนอะเขาโรงเรียนคอยลืมแล้ว
เอ อเอามายังสูบใบยังอะนะ
ไม่ต้องกก
ไม่ต้องกรุง
โอ้โห
โอ้ยยังไงกว่าไอ้เกิงอีกอันนี่บ
เจ็ด่ ตัว
ควันกลุ่มกุ้มบ่จ้อย
อืม ของแท้ลี
ยัง
ของแท้เนาะอืมตอนอยู่น้ำพัวกระสูบบ่
สูบเลยเลย
เออ
มาแล้วลืมหาย
อืม
บ่ดื้อดื้อ
วิถีชีวิตแบบนั้น
อะไรอะไรนะอยู่ไปเออหน้ากัน
วิถีชีวิตของเขาเจ้าพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเคยสูบเนาะมาว่าบางบ้านเฮาก็สิเห็นแม่ยิงสูบยาหลายเนาะ
แม่น
อ่าอยากกลับคูเฮือน
แบบว่าเขต
ว่า
ภาษาแถวละเทิงนี่เนาะ
เจ้าเราโตใช่ปะเหรอ
แม่นๆ อืมอืมๆๆคิดว่าข้อยเข้าใจคิดว่าอันกอกยาไอ้มันเกิงเราถิ่มไว้เราลืมนะแม่นของเจ้าเนาะ
หายแต่
ยันว่า
จะไปเอา
เออ
เอายามาได้ใช้ชู
เอามอดไว้ก็ได้บ่เป็นหยังดอกข้อยให้จะเฮ็ดเจ้าเฮ็ดให้เบิ่งซื่อเอาไว้หั่นแหละไว้แถวๆนั้นแหละ
ยังบ่ยังบ่พออยู่
โอ้ยังบ่พออีกอยากตืมอยากตืม <laughs> โอ้โอ้
ตลกดีสาวพรวิไลนี่ว่า
ไม่ได้สูบยาไม่ได้สูบยาหึงเลยแต่เช้ามันสูบ
ฮะ
จักจักเดือนแล้วบ่ได้สูบยานะ
สูบเลยเลยขโมยลูกโอ้ย
เออ
สูบคุมื้อ
ชูคู่มื้อ
ดู
เออ
ค่อยมาเรื่อยๆคือบ่เห็นฉัน
ไม่เห็นคอยปะคอยเห็นเจ้าเขาอยากสูบยันเจ้าให้สูบมันเวียดเจ้า
เออบ่บ่แม่นว่านั้นเนาะ
อ๋อ เออ
คำว่าพอยาได้ก็ยาเนาะคำว่านั้นเจ้าบัดนั่งลอยคือยาไล่เราว่าเราตะกี้เราก็สูบคือกัน
อืม
โอ้ยยาละคอย
ฮะ
ติดยาเลย
ยาบ่ได้บ่เจ้า
เดี๋ยว
อย่าปากอย่าปาก
อย่าปาก
อืมยาบ่ได้เอ้ยพร
อย่าปากอย่าปาก
อืมๆๆ
อ่านเป็นบ่เคยอ่าเบิ่งปึ้มนะ
เบิ่งแต่รูปมันน่ะเชื่อไปจักบ่
โอ้ยมันไปจักดอก มันไม่ได้เข้าโรงเรียนนี่
เจ้า
อ้าว
ฮะ
เจ้าได้สอนลูกอยู่บ่
บ่เป็น
ก็
บ่ได้สอน
เจ้าก็บ่เป็น
มา
เอ้า คือว่าเข้าห้องน้องปสามปสี่ว่าบ่เป็นเนาะ
เออ
บ่เป็นมันลืมเลยเนี่ยเราแต่น้อยหน่อย
ก็
อืม
แบบว่า
ตัวหมอแฮตะหมอเด้อ
ไปเละตรงนอน
หน้าตะหมอน่ะฮะ
อย่าดื้อเด้อล่ะอย่าดื้อพ่อพ่อคำว่านั่นก็คำว่าเฮียนคำแม่ให้แม่บอกนะแม่บอก
นั่น
บอกเขาเราลงโรงเรียนเราเลยโรงเรียนเคยชีบอก
อืม เออ บอกบ่ได้บ่
ก็ได้บอกซื่อ
อื
อื
ม
ม
เออพี่น้องเอ้ย
ก็จุเป็นเป็นเตจุเป็นหมูเป็นคือ
หมูเป็ด
อืม
กันคอยจะดิคอยลืม
บ่ไข่
มื้อหนึ่งนี่เบิดจะก๊อกนี่สูบจาน
บ่มอย
หมดสองสามกอกสี่กอกหมดแล้ว
สามสี่ก๊อกพู
บ่ปลาย
โดย
เบิดมือเบิดเว้นบ่
ปลา
เออ
ไปบ้านนางร้อยเมื่อวานนี่ก็ถือไปนำบ่
โดย
เออ
แหงนะอยู่มาข่าวไก
อืมบอกยายใหญ่อะดิพร
ตะโกอาละ
อืมอืมอืม
เกือบเขาต่อเอาผมใหญ่ฮะโว้ยสองคนเขาเอาหมดเลยไปนอน
พอโฮมใหญ่เขาก็เอา
บอคอยเชื่องไว้นี่ยังนี่ยังอันนั้นยังยัง
โอ้เขาเอาแต่ข้าวอย่างเดียวอย่างอื่นบ่ได้เสียบ่
บอให้เขาเอาป่วยให้ง่ายไอ้หมอจับที
อืม อืม
ขอไว้นานขอไปยัดใจเนี่ยหมอนานสิก่อน
ยังใช้ตัวนั้นก่อน
โดย
เอ
อืม
ประหยัดไปใช้กดไปใช้
อ
แม่งู
สะสาย
ประหยัดใช้เนาะ
บ่มีเลย
ไปไม่เหอเต่าไปปล่อยเบิ่ง
อืม
ตายตาย
ไปปลอมเหอะ
หวยก็ใช้ซองใบเขาเอาไว้นะฮะ
ยังไงอะ อะ
อืม
ประหยัดไปใช้
ไง
ประหยัด
สะสายหอหอโอ้ย
มา
แต่ว่าลูกนี่ก็สูบเบิดกูคนนะประจักษ์ยาน
ได้อ่ะ
บอได้โชค
ไม่ได้สูบบ่เออ
เจ็บกลับว่า
โกยละอ๋อเลยเจ้าน่ะอยู่ของไปฮะ
เตะเตะ
อย่าเล่นลูกอย่าเลืออย่าเลือ
อืมเอิดอ้อแม่หรอกได้นะ
อย่าเลือไหม นั่งจับดีนั่งจับดีจังหน่อยข่อยเอามือนำมาดีได้ข่อยบ่ได้เว้าเล่นได้
อ๋อน่าต้องว่าปะ
เออ
เฮ้ย
ไหนละอยู่
ดื้อเด้อดื้อเด้อ
แม่บอกบ่พังเอามือนำเลย
จังหน่อยจังลงไปเอาเชือกจังหน่อย มัดใส่ก้นรถไปรถน้องบ่จอย
เอิดอ้อละเอ็มอ้อละ
อืม ให้อยู่บ่สาวพรวิไลเจ้าสิให้คนใด
มาข้าวให้ตะอือเอาเลย
ให้บักขาวบ่
ชมิงก็ได้เอาดู
โอ้เอาโลด
เอิดอ้อเอิดอ้อหรอเอิดอ้อเอิดอ้อก่อน
เอาก็อีกหนึ่งกัน
อืม
แล้วจะลด
เมื่อว่าสมิง
เอิดอ้อ ชมิงข้าวจับเอาดู
บ่มันนานใหญ่ผู้น้อยนี่เอาผู้ใหญ่น่ะมันใหญ่ไวเ
อืม
เอา
ลี้ยงใหญ่แล้วต้องเอาผู้ใหญ่ด้วย
อืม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 
นั่งจับดีนั่งจับดี
ตะโกอ้อก่อน
อ่าบอกเขาโง่ไปแย่บอกลงบ่
กูอ้อนะอยู่ตาดีโอ้ย
โง่หรอก
บ่ได้ไปหาสาวแดงบ่
บอได้ไปสายตะโกอ้อ
อ๋อ
จักมือแล้วบ่ได้ไปหาน้อง
สองสามโมงแล้ว
สองสามมือแล้วเอ้าคือว่าไล่ปลานำเขาซะ
ได้ปลาพัวเราไปหา
เอามาให้
อ๋อผัวเอามาให้
อื
อื
ม
มอืมอืม
คิดว่าเจ้าไปเอา
เอาบอกง่ายๆว่าคำว่าเราไล่กับข้าวกับน้ำนี่เรายังมาส่งให้อยู่
โดยทางเรามีเราไปให้แล้ว
โอ้อืมอืมอืม
เอออ๋อจะอ๋อละ เดืองไงเมตะไก
แปลว่าเราบ่ทิ่มทิ่มเอื้อย
กระสอบ
แม่นๆๆเราก็
ยังว่า
เรามีเราให้เรามีเราโย
ถ้ามีแนวอยู่แนวกินน่ะ
อืม
เรายังแบ่งอยู่เว้าง่ายๆซะคำว่าบ่มีน่ะ
อืมๆ
ไม่ได้ไป
เราก็บ่แบ่งเนาะก็เพราะครอบครัวเราก็ยังพอแรงแล้ว
โด
อืม